ปลาดอกไอ้นี่ดอกผึ้ง ผึ้งสมุนไพร นี่มัน โรยแล้วมันแก่แล้ว เป็นพืช ที่ฟาร์มเพิ่นปลูกให้ ให้ผึ้งตัวผึ้งมากินมากินเกสร เขาสิได้ผลผลิตเพิ่ม แล้วก็เขาจะสิเพิ่นสิไถกลบให้มันเป็นปุ๋ยมันเป็นปุ๋ยดีหั้นนะเขาเลยอั่น เขาเลยปลูกตามฟาร์มตาม ตามพวก ชาวนา ที่เขาเฮ็ด ผึ้งนะเห็นไหม อุ้ยเสียงไก่บ่ได้ตัวนี้เดี๋ยวมันตอด นู่น นู่น ป่า สูดลูกตา มันเป็นนี่แล้ว มาช้าไปเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วจะงาม ก็ฝนตกเลยบ่ได้จอดจักมือ ขอถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูป โอ้ยหอม มันจะต้องเป็น เป็นไอ้น้ำน้ำผึ้งที่หอมคักๆหอมแซ่บๆนี่นี่ เดี๋ยวจะเก็บไปใส่แจกันด้วย สวย มันมีเม็ดขายตามฟาร์มตามอะไรโอ้ย ผึ้งสิตอดเอา เม็ดขายตามสวยไอ้นั่นอะ ตาม ที่เขาขายพันธุ์ผักพันธุ์ดอกไม้นะ สวยอะดอกเขาสีม่วงสวย พยายามสิบ่เหยียบ ถ่ายรูปด้วย เด็กหน่อย ขี่จักรยาน อากาศมันดี ว่าสิไปซื้อไอ้กระถางมาใส่ ดอกไม้ ร้านเขาปิด ก็เลย แวะ สวยไหมนู่น สวย เดี๋ยวจะเก็บไปใส่แจกันหอมคักหอมสุดยอดอ่ะ หอมสมพ่อเขาปลูกให้ผึ้งกินหั่นล่ะ เพราะว่ามันหอม จะปลูก ขอบริมฟาร์มสูดแปลงเลย ตรงนู้นอีกฝั่งนู้นอีก จะปลูกอ้อมหมดเลย ปลูก อ้อมหมดเลย หอม ผึ้งบินมุ่งมิงมุ่งมิง ห้อยคนกับเขามาถ่ายรูปเขามา อาทิตย์ที่แล้วแห่งงามโอ้ย ลืมน่ะสิเขามาอาทิตย์ที่แล้ว งามกว่านี้ สวยกว่านี้อีกโอเค พอละ
ขอขอบคุณทุกกำลังใจจากมาดามบ้านนาสวีเดนและมาดามบ้านนานอร์เวย์นะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ อย่าลืมดูคลิปย้อนหลังด้านบนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ